สวัสดีค่ะทุกคนมากด play เริ่มกันเลยนะคะ วันนี้วันที่ 9 แล้วนะ จำไม่ได้แล้วว่าเมื่อวานเล่นอะไรไว้นะคะ วันนี้แพนตั้งใจว่าเราจะ craft ของที่เรา craft ได้นะคะเดี๋ยวนะ อันนี้มันที่แช่น้ำร้อนน้ำพุร้อนหรือเปล่า Delivery Daisy to Dinda วันนี้มันเกิดเคนนี่ด้วยนะคะ โอเค ฝนไม่ตกเลย โอ้ ใครมาหา สุริยา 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 Good morning Pancake ได้ข่าวมาจากคุณหลิงนะ คุณหลิงบอกว่านี่ไปดำน้ำมาเหรอ ก็ใช่ ใช่ ถ้าไปว่ายน้ำก็จะได้สาหร่ายมาใช่ไหม สาหร่ายดีนะ ที่แลบเนี่ยจะสามารถใช้สาหร่ายเนี่ยมาอัปเกรด พวกพืชพันธุ์ได้นะ แล้วก็จะช่วยเพิ่ม increase the quality ก็คือเพิ่มคุณภาพของ crops ก็คือพืชผลของเราแล้วก็ animal products เดี๋ยวขอเบาเสียงแป๊บนึง โอเค <laughs> มีเงินขึ้น รวยขึ้นใช่ไหมแพนเค้กคงต้องการ extract the kelp essence นะคะ before bringing them to the labs อ๋อ เอาพิมพ์เขียวมาให้นะคะ ขอบคุณนะ ก็ใช้สาหร่าย 10 อันแล้วก็ใช้ grass นะคะ แล้วก็เอา 10 essence เนี่ยไปที่ lab นะ ก็จะเลือกได้ว่าจะอัปเกรดอะไร ดีใช่ไหม เออ ดี <laughs> โชคดี ขอบใจนะ สุริยา โอเค craft an extractor ไหนดูสิ นี่ไง ใช้ scrap 20 แพนจำได้ว่าเราผลิตไอ้เครื่องรีไซเคิลขยะแล้วไม่ใช่หรอ นี่ไง อ๋อ เราได้ฟรีมา ใช่ไหมคุยกับใครวะเนี่ย อันนี้ เดี๋ยววันนี้ไปเอาที่ขุดหินด้วย Produce scrap use 2 trash นี่ไง เออ ขยะเยอะเวอร์ โอเค เราผลิตได้ไหมไอ้เครื่องนี้ มีจดหมายมา อู้ เจฟ สมิธให้สปริงเกิลเรามานะคะ แล้วก็ Mayor Connor นะคะ บอกว่า พวกเราจะไปที่ Lake Tomorrow นะคะ เพื่อที่จะ celebrate the start of spring the festival is cooking potluck นะคะ so make sure you bring something yummy เปิดให้น้องไก่ได้ออกมาเดินเล่น เฮ้ย ครอบครัวเสร็จแล้ว เดี๋ยววันนี้เราไปซื้อวัวด้วย เอาสปริงเกิลมาวาง โอเค มันแปลกๆเนาะ มันไม่สวยเลยแปนเนี่ย น้องไก่
ตัวนี้คือ เอ้ามันไม่ขึ้นชื่ออ่ะ It's look happy It's looking okay เพราะเราตั้งชื่อเป็นภาษาไทยหรือเปล่า อ๋อ อ๋อ มันเห็นอยู่ ไอ้สีขาวนี่ชื่อไก่เผา อันนี้ชื่อไก่ย่าง เฮ้ยมันจะขึ้นชื่อตรงนี้นะคะ แต่เอาเมาส์ไปจิ้มก็เห็นอยู่
โอเค รดน้ำต้นไม้กัน โอเค เสร็จละ เรามีเมล็ดอยู่นิดหน่อย เอามาปลูกให้หมด เดี๋ยวเราจะคราฟกล่องไว้ชิ้นหนึ่งนะคะ ไว้ตรงนี้แล้วกัน ด้านหน้าไปเลย เก็บของเกี่ยวกับสัตว์นะคะ อุ้ย น้องไข่ไว้ให้แล้ว เก็บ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  ไข่นี้เรายังไม่ขายนะคะ เราเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวมันจะไปทำมายองเนสได้ ชิ้นนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะ craft extractor ก็คือขาดสครับอีก20อ๋อนี่ไง ได้แล้ว craft ได้แล้ว1วางไว้ตรงนี้ นี่ ใช้สาหร่ายทั้ง10อัน นี่ ได้แล้ว1โอเค เดี๋ยวเราไปซื้อน้องวัวก่อน แล้วก็เราจะคราฟไอเนี่ย ไอตัวทำน้ำยางอ่ะ อุ๊ย ใครเอ่ย ขอแวะคุยด้วยหน่อย เคนนี่ เอ้ย วันนี้วันเกิดเคนนี่ เคนนี่ ขออนุญาตแบบไปเปิดวิกิพีเดียแป๊บนึงนะคะ โอเค เคนนี่ชอบดอกเดซี่นะคะ เดี๋ยวเรากลับไปเอาดอกเดซี่ เคนนี่อย่าเพิ่งไปไหน เดี๋ยวนะ เราต้องเอาเดซี่ไปให้ดินดาด้วย โอเค quest หมดไปหรือยังเนี่ย ตายแล้วลืม เคนนี่ สุขสันต์วันเกิด นี่จำวันเกิดได้ด้วยขอบคุณ ไม่เป็นไรเลย เดี๋ยวซื้อน้องวัวแล้วก็เอาเดซี่ไปหาดินดานะคะ นี่ซื้อได้แล้ว เลือกบ้าน บ้านนี้แหละ ชื่อว่า ชื่อน้องหนึ่งแล้วกัน โอเค แล้วก็เลือกบ้านนี้ ชื่อน้องสอง โอเค ขอหลายๆสีเลยนะแจ็คนะ ชื่อน้องสาม confirm thank you เนี่ยแพนจะสร้างไซโล แต่ว่ามันต้องใช้เรซิน ซึ่งมันเอาได้จากตัว เขาเรียกอะไร ไอตัวที่กรีดยางอะ เทรดใช้โกบา5ชิ้น โอ้โห โหดจังอะดินดา อัปเกรดได้ไหม อัปเกรดต้องใช้อะไรบ้าง ใช้ hardwood แล้วมี hardwood ขายไหม ไม่มี วันนี้ทำอะไรดี Thank you โอเค อันนี้คืออะไร คะแนนความสัมพันธ์เหรอ claim reward ก่อน แล้วก็อันนี้ produce bronze kelp essence using a new extractor กำลังทำอยู่ครับ มัน <laughs> ไม่ใช่มันแทบจะไม่มีเวลาเลย ขอเลี้ยวมาตรงนี้หน่อย คีระ คิระชอบวาซาบิปะเก็บมาจากตรงเนี้ย From the farm <laughs> เก็บมาจากตรงนี้ไม่ได้เอามาจากฟาร์ม นี่ตรงนี้รู้สึกมันจะเป็นร้านค้านะคะ น่าจะต้องลงเหมืองก่อน ให้แบบลงไปชั้นด้านใต้ชั้น40ถึงจะลงไปได้ ซาร่า กินอมยิ้มเปล่า โอ้ นี่ขอบคุณนะที่เอามาให้ ไม่เป็นไรเลย <laughs> ได้ฟรีมาจากถังขยะบ้านคีระนะ นี่ลงเหมืองสัก5ชั้นนะคะ เอ้า ชิฟเทน ว่าไงฮิวแมนขอบคุณนะ กุมกุม มาคุยกันเถอะ โอเค เมื่อกี้กุมกุมเขาบอกว่าให้เราเนี่ยไอ้ตรงรูปปั้นเนี่ย มันก็คือตัวแทนของธาตุทั้ง4นะคะ มันจะมีดินน้ำลมไฟเนาะ แล้วก็ให้เราช่วยปลดปล่อย แล้วก็ตอนเนี้ย quest ก็คือให้เราไปตามหา Giant ของ Earth นะคะ ก็เนี่ยเราต้องลงไปถึงชั้น40 ตอนนี้เราถึงชั้น15เอง อ้าว เราไม่มีขวานนี่ชิบหายลืม <laughs> ไปเอาขวานก่อน โอ้โห อุตส่าห์เดินมา ตัวปิวเลย กะจะมาทำเมืองแต่ไม่มีขวาน โอ้ นี่เราวาร์ปได้แล้ว โอเค โอ้ อันนู้นได้เร็วมากเลย เราเอาอันนี้ไป5อันนะคะ เผื่อว่าเดี๋ยวเราจะไปอัพอันนี้เคียว เวลาเราลงทะเลเราจะได้ฟันได้เร็วยิ่งขึ้นเนาะ น้องวัว ออกมาเร็ว 1 2 3 เข้าไปดูเลย อีเรามีหลายสีเลย ขอบคุณแจ็คมาก แพนเล่นเซฟที่แล้วเนี่ยมีแต่วัวขาวดำ โอ้มีสีน้ำตาล2ตัว ขาวดำ1ตัว น่ารัก เราจะให้นมช็อกโกแลตปะ <laughs> เดี๋ยวเราเอา grass starter เอามาปลูกไว้ด้านหน้าตรงนี้ด้วยนะคะ ไก่จะได้ไม่ต้องเดินไปไกล เราวาร์ปมาที่แท่นนี้แล้วกัน โอเค มาเอาอุปกรณ์ครับผม พาโบล โอเค อัปเกรดทู อันนี้ อัปเกรดหน่อย ขอบคุณครับ แวะต่อก่อน พาโบชอบอันนี้ไหม มังคุด That's solid thank you น่าจะชอบนะคะ โอ้บ่าย 2แล้ว ดูดิ เร็วเวอร์ ขอสัก10ชั้น ชั้นที่25นี่ เคาะทีเดียวออกเลย ขอทางลงหน่อยครับ เอ้าทางลงมันก็อยู่นี่นี่ แล้วเรา <laughs> สมอง เออเฟนก็ลืมดู ตายแล้ว
ทุกคนก็คงงงว่าแบบไอ้นี่มันเคาะทำไมทางลงมันก็เห็นอยู่
เจอแล้ว ลงเลย เจอแล้ว ตีมอนก่อน โอเค เจอแล้ว ชั้นที่ 24 ติ้งตอง อ๋อ ยัง อยากลงให้ถึงชั้น 30 อะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาต่อที่ไปถึงชั้น 40 เลย ติ้งตอง เย้ อ๋อ อันนี้มันยังไม่มีทางลงให้
ขออีกหนึ่งชั้น 4 ทุ่มแล้ว เย้ โอ้ตั้งเป้าไว้ว่าลง 30 ชั้น
ได้จริงด้วย เย้ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาต่อถึงชั้น 40 เลย โอเค แล้วเราเอาแร่ อู้ เราหาแร่ได้ตั้ง 65 ไหนก็เดี๋ยวเราเอาเงินไปอัพเลยแล้วกัน อ้าว มีไม้อยู่ 15 ตายละ พรุ่งนี้ต้องตัดไม้นะคะ โอเค นอนเลย Go to bed จบ 1 วันแล้วค่ะ เราได้ new recipe นะคะ แล้วก็ skill เก็บของป่าเนี่ย เพิ่มไปเลเวล 3 แล้วก็บวก 3 stamina ด้วยนะคะ บวกหัวใจ เอาเราจีบเคนนี่ได้ด้วยเหรอ ทำเงินไปได้วันนี้ 460 บาท โอเค ขอบคุณทุกคนที่รับชมมาจนถึงตอนนี้ด้วยนะคะ ถ้าชอบฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ คลิปวิดีโอหน้านี่มี festival ด้วยนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ありがとうございます。